เรายกอาคารนี้ขึ้นไปสูงเราก็มองเห็นแล้ว อย่างวันนี้มันเกิดเหตุขึ้นจริงๆ แต่มันไม่ได้มีคู่กรณีเท่านั้นเอง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูฝากเอาไว้ในเรื่องความปลอดภัยของโรงเรียน
ใส่ทีหลังได้เหรอ
แล้วก็ ฝาก ขอความร่วมมือ ขอร้องขอความเห็นใจ ไปยังผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนด้วย นะคะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยกรุณาให้จอดรถด้านนอกนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาก็ได้ นะ ใครที่เอารถจักรยานยนต์มา หรือจักรยานมาตอนเย็น เหมือนกัน มาโรงเรียนตั้งแต่8 โมงจนถึงบ่าย 3อัดอั้นตันใจ พอพ้นปากประตูโรงเรียนแว้นออกไป โดยเฉพาะมัธยม
ตักเอาใหม่เลย
ไม่เป็นไรหรอกนักเรียน
อันนี้มีแต่ปูนเยอะเกิน
ถ้าถามครูตรงๆนะ ครูตอบว่าครูไม่ซีเรียส เพราะอะไรรู้ไหม มันหลัง3 โมงครึ่งแล้ว แล้วคาดเดาว่าเหตุจะเกิดประมาณถนนใหญ่อะ ประมาณถนนใหญ่อะเพราะเสียงมันสร้างแว้นได้ตอนที่ทางตรงแล้วอะ ตรงเนี้ยมันยังแว้นไม่ค่อยได้อะแต่ขึ้นทางตรงมันจะบิดสุดๆเหตุเกิดทางหลวงนอกโรงเรียนนอกเวลาราชการเคลียร์กันเองไม่โรงพยาบาลก็โรงพัก โรงเรียนไม่เกี่ยว เพราะนั้นครูไม่ซีเรียสนะกับมัธยม นะคะ มันอยู่ที่นักเรียนจะมีดุลพินิจในการที่จะดูแลตัวเองยังไง ในเมื่อบอกแล้วเตือนแล้ว นักเรียนก็ยังไม่ปฏิบัติยังคงปฏิบัติในสิ่งที่ตัวเองคิดว่า มันดี แต่เมื่อไหร่ที่มันเดือดร้อนขึ้นมาคนอื่นๆก็จะเดือดร้อนไปด้วยให้คิดถึงตรงนี้ฝากน้องเล็กๆนะคะตัวเล็กๆเนี่ย นะอย่างเรื่องอุบัติเหตุเมื่อเช้าเนี่ย ให้ช่วยกันระมัดระวังระวังตัวเองอ่ะลูกนะคะ อ้าว อีกเรื่องหนึ่งที่จะฝากในสัปดาห์หน้า เราจะมีกิจกรรม คือจะมีวันสถาปนาลูกเสือ นะคะเราจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับลูกเสือ1 วัน สัปดาห์ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวันเข้าพรรษา ฝนตกแล้วเนาะเข้าพรรษาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเราจะมีกิจกรรมให้นักเรียนร่วมกันทำนะคะอ้าวทั้งหมด ลุกขึ้น แล้วเงียบนะ เดี๋ยวไปคุยที่ห้องไปคุยที่ห้อง เชิญกิจกรรมคุยกันนักเรียน
มามามาหันนั่นน่ะมันติดกันอ่ะ